ใช่ไหมคะ
อ้ายเจ็บ
พอสักพักหนึ่งมันจะปวดลดลง ประมาณนี้พอไหวไหมคะ
ไหวครับ เหมือนเอาอะไรไม่รู้ ไถไปไถมาเฉย ก็วันนี้เป็นรองช้ำจนได้ยืนนานครับ น่าจะยืนนานมากช่วงที่ผ่านมา ทีนี้เรามาที่ศูนย์กายภาพบำบัดที่โรงพยาบาล World Medical เนาะเขาบอกว่ามันมีเทคโนโลยีหนึ่งรักษารองช้ำดีมาก ก็คือการทำ shock wave ที่ฝ่าเท้านะครับ ทีนี้ถ้าใครมีปัญหาอยู่เดี๋ยวไปดูกันว่า มันมีวิธีรักษาแบบนี้ที่บอกว่าใช้คลื่น shock wave เขาบอกว่ามันได้ผลดีมากๆ เดี๋ยวไปดูกันครับ ปวดตรงตรงนี้
ค่ะ ข้างเดียว
สองข้างเลยครับใช่เกิดจากการยืนเยอะ
สองข้างเลยทั้งคู่ ให้คะแนนความปวดหน่อยได้ไหมคะศูนย์ไม่ปวดเลยสิบปวดจนทนไม่ไหวเลยถ้าอยู่เฉยๆค่ะ
ตอนนี้เหรอตอนนี้น่าจะสักสามหรือสี่
สามถ้าเกิดว่ายืนเดินลงน้ำหนักเท่าไหร่คะ
เออถ้ายืนนานอ่ะ มันจะเริ่มปวดขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็นห้าหก
ประมาณห้าหกนะคะโอเค
ประมาณนั้นครับ
ถ้าเกิดว่าหนูรบกวนเป็นนอนคว่ำพอ
ได้ครับ
โอเคค่ะ
ดูน่าตื่นเต้นเหมือนกันเนี่ย
โทษนะคะ
ความรู้สึกมันจะเป็นเหมือนไฟช็อตใช่ไหมครับ
มันอาจจะมีแป๊บๆในบางจุดค่ะ แล้วก็มีหน่วงในจุดที่เราปวดเยอะๆนะคะ
อ่า
โอเค
ทุกคนมาลองนะ ใครมีปัญหาปวดฝ่าเท้าไม่หายสักทีอ่ะ คือไปอ่านรีวิวมาเอง แล้วก็เพิ่งรู้ว่าที่โรงพยาบาลก็มีเหมือนกัน เขาบอกว่าวิธีเนี้ยช่วยให้หายเร็วขึ้นเยอะมากๆ ทำเสร็จแล้วมันจะปวดน้อยลงอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวลองดูนะครับ
โอเค ตอนนี้ความรู้สึกมีปวดอะไรไหมคะ
ตอนนี้ไม่มาก
อันนี้ปวดไหมคะ
อันนี้ตึงกว่าครับ
ตึงกว่า ลงมาถึงนี้ไหมคะ
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงนะคะ โอเคค่ะ
แปลว่ายังเป็นไม่มากใช่ไหมครับ
<laughs> ยังไม่มากค่ะ ดีที่มาก่อน เดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกมีแสบผิว หรือว่าปวดมากจนเกินไปนะคะ ขอสักประมาณเจ็ดเต็มสิบประมาณนี้ไม่เกินนะคะ ให้แจ้งได้ทันทีเลยนะคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ ณ ตอนนี้มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ มีปวดหน่วงอะไรแล้วหรือยัง
มีนิดเดียวครับ
นิดเดียว โอเคค่ะ
อ่ะเจ็บเจ็บเจ็บเริ่มเจ็บแล้วครับ
พอไหวไหมคะเริ่มเจ็บแล้ว โอเค ประมาณนี้พอไหวไหมคะ
ไหวครับ
โอเคค่ะ
มันอารมณ์เหมือน ความรู้สึกนะ มันจะเหมือนแบบ มันจะเหมือนเราเป็นแผลช้ำแล้วเอานิ้วไปกดอะ อารมณ์นั้นอะ
ปวดไหมคะ
ก็ปวดแต่ทนได้ครับ
ทนได้นะคะโอเค
มันหน่วงน่วงอะ
โอเค ตอนนี้ความหน่วงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยัง
เพิ่มขึ้นลดลง
เพิ่มขึ้นครับ
เพิ่มขึ้น
นานไหมครับ ที่ต้องให้มันช็อตอย่างเงี้ย
จะขึ้นอยู่กับความปวดของแต่ละท่านค่ะ เราจะแช่อยู่ มันก็จะรู้สึกปวดหน่วงใช่ไหมคะ
อ้ายเจ็บ
พอสักพักหนึ่งมันจะปวดลดลง โอเค ประมาณนี้พอไหวไหมคะโอเค
ได้ครับ มันจะมีความแบบ หน่วงขึ้นมาปวดๆอ่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เชิงเป็นเหมือนไฟช็อตเป็นแบบเหมือนเอาหนังสติ๊กมาดีดแบบนั้น อันนี้คือจบ จบรอบเหรอครับ
หนึ่งหนึ่งข้างใช่ค่ะ
ยังไม่ดูเดี๋ยวต้องลองทิ้งน้ำหนักดู
แต่ว่าส่วนมากแล้วเวลา shock wave อะค่ะ เราจะแนะนำทำคู่กับเลเซอร์นะคะ
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ เพื่อที่จะลดอาการระบมด้วยค่ะ
เดี๋ยว ได้เดี๋ยวเราจะทำต่อกันเลยใช่ไหมครับ
ได้ใช่ค่ะ
ก็จบอันแรกแล้ว shock wave เขาบอกว่า มันควรใช้กับเลเซอร์ ลดปวดนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปก็คือเราจะใช้เครื่องเลเซอร์เนาะมายิงลดปวด เดี๋ยวลองดู อันนี้ก็ มาเป็นเครื่องเลเซอร์ลดปวดนะครับอีกเครื่องหนึ่ง อันนี้น่าจะไม่เจ็บ
<laughs> ไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บค่ะ
ก็คือเวลาทำเครื่องเมื่อกี้ไปครับ shock wave อ่ะ บอกว่ามันจะมีอาการระบมเกิดขึ้นได้ตัวเนี้ยมันช่วยลดปวดกับเรื่องการระบมหลังจากที่ทำเครื่องนั้นมาเนาะคือเครื่องนั้นนะทำเพื่อให้ อาการที่เป็นอ่ะ มันรักษาตัวเองเร็วขึ้นแต่ว่ามันอาจจะมีแบบระบมบ้างอะไรเงี้ย ตัวนี้มันเป็นการลดปวดอีกเครื่องหนึ่งมันต้องใช้คู่กันนะครับคือโปรแกรมเขาก็คือต้องมาสองเครื่องนะ เดี๋ยวลองดูว่าอันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงนะ ต้องใส่แว่นด้วยนะครับ
จะเริ่มแล้วนะคะ
ครับ อันนี้แบบ เฉยๆครับ จริงอันนี้ไม่รู้สึกเลยอันนี้ไม่ต้องกลัวนะอันนี้เหมือน เหมือนเอาอะไรไม่รู้ไถไปไถมาเฉยๆครับไม่ได้ มีความรู้สึกเจ็บ หรือปวดอะไรเลยฮะ เห็นแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว
เออค่ะ
โอเคเสร็จแล้วที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้คือตอนนี้ความรู้สึกคือมันดีขึ้นเลยนะ อันนี้ไม่ได้แบบไม่ได้อวยหรืออะไรนะจริงๆมันดีขึ้น เลยทันทีที่ทำเสร็จนะคือมันมีความรู้สึกว่าไอ้ที่ปวดที่มันหน่วงๆตอนที่ก่อนก่อนที่จะมาทำอ่ะ แล้วเมื่อกี้ที่ต้องลงมาครับคือมันมีความรู้สึกว่าเวลาเราทิ้งน้ำหนักไปที่ส้นเท้าอ่ะแล้วมันปวดถึงมันจะปวดน้อยลงแล้วเนาะเพราะเป็นมาหลายวันอ่ะแต่มันก็ยังปวดแต่ตอนนี้ไม่ปวดแล้วจริงๆมันหายเลย ซึ่งไม่รู้ว่าเดี๋ยวถ้ายืนสักพักอาการปวดมันกลับมาไหมแต่ว่าตามคำแนะนำก็คือมันต้องมาทำซ้ำอยู่แล้วสี่สิบแปดชั่วโมง อีกสักรอบหนึ่งก็คือสองวันมาทำทีอย่างเงี้ยครับเขาบอกว่าถ้าเป็นมากๆอ่ะก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะเริ่มต้นที่สี่ครั้งติดต่อกัน จนถึงสิบครั้งได้เนาะ ก็จริงๆใครสนใจก็แวะมาได้นะครับที่โรงพยาบาล World Medical เนาะเดี๋ยวขึ้น